สวัสดีสมาชิกคริสตจักรฮานึลจุงอังทุกท่านนะคะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ อยากขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ มาร่วมนมัสการด้วยกันค่ะ จากพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อที่ หนึ่งถึงสอง จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์ มาร้องเพลงด้วยกันในบทเพลงแรกนะคะ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่ สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเธอเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ในตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เราอาจจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ หรือปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ แต่เรายังมีพระเจ้าที่จะนำพาเราข้ามผ่านปัญหาไปได้ แม้ทางของเราที่เรากำลังเดินอยู่นั้นจะมีอันตรายหรือมืดมนสักแค่ไหน เราก็อย่าลืมที่ว่าเรามีความรักและความดีของพระเจ้าติดตามเราไปค่ะ เพราะในทุกๆวันพระเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูเราเสมอค่ะ ในบทเพลงสุดท้ายนี้นะคะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูค่ะ
พระเจ้าทรงเลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขาดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าทรง พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ เราเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณ พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขาดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขน พระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
ขอเชิญพี่น้องทุกท่านร่วม สงบใจกันอธิษฐานเพื่อเตรียมใจเข้าสู่การนมัสการนะคะ ข้าแต่พระเจ้าคุณพระองค์สำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมา แม้ว่าเราจะพบเจอปัญหาอุปสรรคแค่ไหนเราก็ยังมีพระองค์ที่จะทรงพาเรา ก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นไปได้ขอบคุณพระองค์ ก็ขอฝากการนมัสการในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน จากอพยพบทที่ห้าข้อที่หนึ่ง ต่อมาภายหลังโมเสสกับอาโรนพากันเข้าเฝ้าฟาโรห์ทูลว่า พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไป เพื่อพวกเขาจะได้ฉลองเทศกาลเลี้ยงให้เกียรติเราในถิ่นทุรกันดาร สำหรับหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้ก็คือ ประชากรของพระเจ้าผู้นมัสการพระองค์ จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เราได้ประสบพบเจอกันในทุกวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เรายังไม่เคยได้พบเจอกันมาก่อน และเราก็ยังไม่รู้ว่าจะกินเวลายาวนานไปอีกแค่ไหน และเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปแล้วจะเป็นอย่างไร ให้เราที่จะวางใจในพระเจ้า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์ ให้เราที่จะใช้เวลาของเรากับพระเจ้า เพื่อแสวงหาว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์อะไรผ่านทางเหตุการณ์เหล่านี้ แสวงหาพระคุณผ่านทางเหตุการณ์เหล่านี้ เพื่อที่เราจะได้ฝากไว้กับพระเจ้า ในจิตใจที่วุ่นวายและสับสน มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ให้เราลองถอดบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ด้วยกัน จากสถานการณ์ภัยพิบัติสิบประการที่อียิปต์ ให้เราไปดูด้วยกันว่าเหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไร จากอพยพบทที่ห้าข้อที่หนึ่ง ต่อมาภายหลังโมเสสกับอาโรนพากันเข้าเฝ้าฟาโรห์ทูลว่า พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราไป เพื่อพวกเขาจะได้ฉลองเทศกาลเลี้ยงให้เกียรติเราในถิ่นทุรกันดาร จากพระวจนะในตอนนี้ก็จะเห็นว่าโมเสสกับอาโรนได้เข้าไปเฝ้าฟาโรห์แล้วบอกว่าพระเจ้าบอกให้ปล่อยประชากรของพระองค์ไป แล้วเหตุผลที่จะต้องปล่อยไปคืออะไรครับ ก็เพื่อพวกเขาจะได้ฉลองเทศกาลเลี้ยงให้เกียรติเรา นั่นก็คือเพื่อให้พวกเขาจะได้นมัสการพระเจ้านั่นเอง ในแผ่นดินอียิปต์นั้นนะครับไม่สามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้ ในอียิปต์ก็มีเทพเจ้าต่างๆมากมาย และในวันนี้ที่โมเสสได้เข้ามาเฝ้าฟาโรห์ก็เพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นครับ ก็คือเพื่อที่จะให้เขาได้นมัสการพระเจ้า และข้อที่สองฟาโรห์ได้ตอบไว้ว่าอย่างไรครับ พระยาเวห์นั้นเป็นใครเล่า เราจึงจะต้องฟังเสียงของพระองค์และปล่อยคนอิสราเอลไป เราไม่รู้จักพระยาเวห์และยิ่งกว่านั้นเราจะไม่ปล่อยคนอิสราเอลไปเป็นอันขาด จากพระวจนะตอนนี้ฟาโรห์ก็ตอบว่าพระเจ้าที่เขานมัสการอยู่นั้นน่ะ พระเจ้าที่ฟังเสียงของพวกเขาอยู่น่ะเป็นใคร ฉันก็ไม่รู้จัก ใครก็ไม่รู้จะมาขอให้ปล่อยไปได้อย่างไร เราลองมาดูด้วยกันนะครับว่าในการที่เรานมัสการพระเจ้านั้นก็จะมีแต่ผู้ที่เชื่อเท่านั้นที่ร่วมนมัสการด้วยกัน เพราะเรารู้ว่าการนมัสการนั้นมีความสำคัญมากมายขนาดไหน แล้วผู้ที่ไม่เชื่อล่ะ เขาก็ไม่สนใจ เขาก็ไม่รู้ว่าการนมัสการคืออะไร แล้วทำไปเพื่ออะไร กลับมาที่ฟาโรห์ก็ได้บอกว่าพระยาเวห์เหรอ ฉันก็ไม่รู้จัก ไปนมัสการเหรอไปทำไม ก็เลยไม่ปล่อยคนอิสราเอลไป ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องทำเหตุการณ์บางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ฟาโรห์ได้รู้จักกับพระองค์ นั่นคืออะไรบ้างครับ นั่นก็คือภัยพิบัติสิบอย่างนั่นเอง พระเจ้าไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดภัยพิบัติทั้งสิบอย่างนี้ แต่เป็นเพราะว่าประชากรของพระเจ้าไม่สามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้ต่างหาก เพราะว่าประชากรของพระเจ้าคือผู้ที่บริสุทธิ์ คือผู้ที่ต้องนมัสการพระองค์ เขาคือประชากรของพระเจ้าและอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้า ดังนั้นการนมัสการจึงมีความสำคัญ และผู้ที่จะนมัสการก็คือประชากรของพระเจ้า การที่ฟาโรห์ท้าทายและไม่ให้คนอิสราเอลมานมัสการพระเจ้านั้นทำให้พระเจ้าทรงทำให้เกิดภัยพิบัติสิบอย่างนั่นก็คือน้ำกลายเป็นเลือดฝูงกบฝูงลิ้นฝูงเหลือบโรคระบาดในฝูงสัตว์ฝีผุพองฟ้าร้องและลูกเห็บฝูงตั๊กแตนความมืดและมรณกรรมของลูกหัวปีเมื่อเราอ่านอพยพบทที่ห้าถึงสิบช่างเป็นเรื่องราวที่ทุกข์ทรมานมากมายขนาดไหนที่พวกเขาจะต้องเจอกับความเดือดร้อนมากมายหลายอย่างขนาดนั้นและในวันนี้เราพบเจอกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาแค่เพียงอย่างเดียวยังทุกข์ยากลำบากกันขนาดนี้เราไม่สามารถจะจินตนาการได้เลยว่าในวันนั้นจะยากลำบากมากมายกันขนาดไหน ก็มีคำถามว่าแล้วพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไร พระองค์ไม่ต้องการที่จะมอบภัยพิบัตินี้ให้กับเราพระองค์ต้องการที่จะมอบสันติสุขให้กับเราแต่พระองค์ทรงทำให้เกิดภัยพิบัติก็เพื่อที่จะสำแดงฤทธิเดชของพระเจ้าพระองค์ทรงทำเพื่อให้ประชากรของพระองค์มีอิสระในการที่จะนมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงกำลังถามเราอยู่ว่าเราคือใคร เราเป็นใคร เราคือประชากรของพระเจ้าเราคือผู้นมัสการพระเจ้า ในการนมัสการนั้นสถานที่ที่นมัสการมีความสำคัญขนาดไหนครับ เราคงจำกันได้ตอนที่หญิงชาวซามาเรียได้ทูลถามพระเยซูจากยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามว่าบรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้แต่พวกท่านบอกว่าสถานที่นมัสการนั้นต้องอยู่ที่เยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิดคงมีสักวันหนึ่งที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดาทั้งที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็มสิ่งที่พวกเธอนมัสการนั้นเธอไม่รู้จักสิ่งที่พวกเรานมัสการนั้นพวกเรารู้จักเพราะความรอดมาจากพวกยิว แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ สรุปแล้วในการนมัสการนั้นสถานที่สำคัญหรือเปล่าครับ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือผู้ที่นมัสการพระเจ้าต่างหาก สิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคโคโรนานี้คืออะไรครับก็คือให้จิตใจของเราที่จะเป็นเหมือนกับสถานที่นมัสการของพระเจ้าในการนมัสการให้พระเจ้าออกมาจากใจของเราให้ออกมาจากทัศนคติของเราว่าเราคือผู้นมัสการพระเจ้า ตลอดช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเราไม่สามารถที่จะนมัสการกันได้ที่คริสตจักรของเรา เราจะต้องนมัสการออนไลน์กันหลายคนก็คงจะไม่คุ้นเคยกับการที่เราจะต้องนมัสการที่บ้านกันเองความรู้สึกก็ไม่เหมือนกันกับมานมัสการที่โบสถ์ หลายคนก็อยากที่จะเข้ามานมัสการที่คริสตจักรด้วยกัน ให้เราที่จะให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณในการนมัสการของเรา มากกว่าที่จะยึดติดกับสถานที่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถที่จะนมัสการได้ ให้เราปรับทัศนคติในการนมัสการของเราใหม่ พระเจ้าทรงแสวงหาคนที่นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริง และในวันนี้พระองค์ทรงถามเราว่าเราเป็นใคร เราอยู่เพื่ออะไร เราเป็นประชากรของพระเจ้า เราอยู่เพื่อนมัสการพระองค์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าทุกคนเป็นประชากรของพระเจ้า และพระองค์ทรงทำเพื่อเราต่างๆมากมาย เพื่อให้เราได้มีอิสระในการที่จะนมัสการพระองค์ และเราทุกคนคือผู้ที่นมัสการพระเจ้า ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน เราก็จะนมัสการพระองค์ ไม่ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไร เราก็จะถวายการขอบพระคุณ และจะนมัสการพระองค์อยู่เสมอ ให้เราที่จะให้ชีวิตของเราเป็นสถานนมัสการของพระองค์ เวลานี้อยากให้เราได้อธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้า ได้ใช้เวลานี้ในการที่จะฟังเสียงของพระเจ้า และพูดคุยกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราที่กำลังตกงานอยู่ กำลังรองานอยู่ ขอให้พระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลัง คอยช่วยเหลือเขาในเวลาที่เขารองานอยู่ที่นี่ สำหรับพี่น้องที่กำลังทำงาน หลายคนต้องพบกับภาระหน้าที่ที่แสนหนัก ขอให้พวกเขาได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้า สำหรับผู้ที่มีความเจ็บป่วย ขอให้พระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่ยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์สัมผัสแต่ต้องรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆให้หาย และขอทรงคุ้มครองพวกเราทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า และขอให้มีการค้นพบวัคซีนการรักษาในเร็ววัน ขอพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องของเราทุกคน เมื่อใดก็ตามที่เราคุกเข่าร้องขอจากพระเจ้า ขอให้พระองค์ที่จะทรงฟังคำอธิษฐานของพวกเขา และตอบคำอธิษฐานของพวกเขา ขอพระองค์ที่จะทรงดูแลกลุ่มสังคมไทยของเรา ให้สมาชิกของเรามีความรัก และคอยหนุนใจซึ่งกันและกัน อธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการพระเจ้าในวันนี้ ให้เราทั้งหลายที่จะเป็นเหมือนกับประชากรของพระเจ้า ประชากรของพระเจ้าคือผู้ที่นมัสการพระเจ้า เราทั้งหลายเราทุกคนนั้นคือผู้ที่นมัสการพระองค์ ให้เราที่จะให้ชีวิตของเรา ให้จิตใจของเรา ให้ร่างกายของเราเป็นเหมือนกับสถานที่นมัสการพระเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ถึงแม้ว่าในวันนี้เราไม่สามารถที่จะมาร่วมนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรของเราได้ แต่ให้เราที่จะให้ร่างกายของเรานั้นเป็นเหมือนกับพระวิหารของพระเจ้า ที่จะนมัสการพระเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถที่จะนมัสการพระเจ้าร่วมกันได้ ผ่านทางการออนไลน์ที่นี่ แล้วเรามาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ